พวกมึงสุมหัวกันทำไมวะพี่
ปรึกษาหารือ
เห็นจะเอาไปไหน
เอาไงดีไงพวกนี้ มาก็ปล่อยมันมา
แฮปปี้ป่ะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แฮปปี้หูนขาด หูนพับคนหูมันก็หูขาด
ไม่ต้องมาแล้วกลัวแล้ว
ได้อีกได้อีก
เอออยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละลูก ไม่ต้องมาแล้ว อืม ไกลเกินไปแล้วกลัวลูก เออนั่นแหละ
โอ้ยลูกน้อย
โอ้มีลูกด้วยดีว่า
อืม
เออเดี๋ยวหากินไปลูกไป ไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมาลูก หากินไปลูกไปไม่ต้องมาหรอกเออแค่นั้นพอ
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ครับ เออหากินไปนะพี่ใหญ่นะ เออนะพี่ใหญ่สวยงาม เออพี่ใหญ่หากินปะ เออมาดูมาอยู่เป็นเพื่อนนะมาอยู่เป็นเพื่อนพี่ใหญ่นะ เออไม่ได้ทำอะไรหรอกมาอยู่เป็นเพื่อนกัน อ่าดูว่าพี่ใหญ่ไปทางไหนกินอะไรมีอะไรกินบ้างนะขาดเหลืออะไรจะได้มาช่วยกัน นะไม่ได้มาทำอะไรพี่ใหญ่หรอกมาดู มาแลนะอะไรจะช่วยพี่ใหญ่ได้ก็ช่วยกันเนาะ เออ นั่นแหละสุดยอดเลยพี่ใหญ่เอ้ย เออ
ห่างกันสามเมตรพอลูกเข้าใกล้แล้ว
เออ
กลัวลูก
เออ
เอาแค่นั้นพอนะลูกนะ
อืม แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกพี่ใหญ่ อืมพี่ใหญ่จะทำอะไรก็ทำเนอะอยากกินอะไรก็กินไม่ว่ากัน เออมาอยู่เป็นเพื่อนมาดูมาแลกัน เออไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ทำอะไร เออ วันนี้มากันกี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สี่สิบกว่าตัว ฮะ เออกินกินอะไรนะไหนขอดูหน่อยที่กินอะไร กินอะไรได้บ้าง เอาต้นอ่า เออต้นไม้ต้นอะไรเอ่ย อืมโอ้เก่งจังเลยพี่ใหญ่นี่เลือกกินถูกด้วย รู้ด้วยว่าเด็ดอะไรมากินได้อะไรกินไม่ได้ นะ เออเออพี่ใหญ่นี่สุดยอดเลย เก่งจริงๆแล้วสามตัวนั้นก็ <laughs> เขาเล่นอะไรกันนั่นน่ะ สามสี่ตัวนั้นเขาเล่นอะไรกัน อืม เอาหัวจุกกันไว้เลย เออสวยสวยงามสวยงาม นะเอาดูตัวอื่นบ้างนะพี่ใหญ่นะเอออย่าน้อยใจอ่ะ เอออุตส่าห์มาอยู่ใกล้ๆเออ เออ
เอาละกลัวกลัว
เออเอาพี่ใหญ่ว่ายังไงล่ะ พี่ใหญ่ว่ายังไง ฮะ
กลัวลูกกลัว
พี่ใหญ่จะว่ายังไง เออไม่มีอะไรพี่ใหญ่ไม่มีอะไร เออพี่ใหญ่ ไม่มีอะไรหรอก โอ้ยตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก ไอ้ตัวเล็กเอาไงวะ ตัวเล็กเอาไงวะ เออเอา ดมกินกันก็ได้ เออกินเดิมนะผมคนเดิมไม่ได้เปลี่ยนคนไม่ได้ใช้น้ำหอม
อย่าวงมาแกะหัวนะ
นะไม่ได้มีอะไรเลย นะ เออคนเดิมนี่แหละมาดูมาแล้วพี่ใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำอะไรหรอก <laughs> เออเข้ามาใกล้ผอนินตกอกตกใจมัน
เออกลัวด้วยเนี่ย
เออ กินไปเถอะ ไม่มีอะไรเลย
กินไปลูกไป กินไปเถอะเออ
เข้ามาแตะรถหน่อยก็ได้ อยากแตะรถมาแตะหน่อยก็ได้
มา
เออ <laughs> เข้ามาเข้ามาจุมพิษพอนินทักทีก็ได้เอา <laughs> พอนินไม่ว่า โอ้เล็บก็สวยนะเนี่ยเราเนี่ยเล็บขาวจ้วเลย เสียทีห่างเราหายไปไหนหมดไม่รู้นะ หืมเดี๋ยวห่างไปไว้ไหนหมดอ่ะ อืมเขาเริ่มไปกันแล้ว อืม เอาไงดีวะพี่ใหญ่ดมได้กินยัง ได้กินยัง เออ อุ้ยยุงกัด ได้กินพระเอกยังครับ
กินไปเลยลูกกินเออ
เออพระเอกสุดหล่อเนี่ยมาเออได้กินยัง โอ้นู่นชุดใหญ่เข้าไปกันแล้วนะ ชุดใหญ่ก็ไปกันแล้ว อืมก็ไปกันแล้ว
เออใส่ไปได้แล้วไปลูกไป
แฮปปี้พาน้องไปลูก เออแฮปปี้พาน้องๆไปนะ เออแฮปปี้คุมท้าย แฮปปี้คุมท้ายเอา เอาละเริ่มจะข้ามถนนกันละ อืม ดีมาก ดีมากดีมาก